สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผมสำหรับสมาชิกใหม่อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆรวมถึงเหรียญรุ่นใหม่ๆที่เข้ามานะครับผม วันนี้ก็นำเหรียญรุ่นประสบการณ์มาให้ชมกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมจะเป็นเหรียญฟ้าผ่านะครับครูบาอินโตปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับผมวัดบุญยืนนะครับจังหวัดพะเยานะครับผมจริงๆเหรียญรุ่นนี้เนี่ย จัดสร้างในวาระที่ครูบาอินโตท่านฉลองสมณศักดิ์นะครับผมในปี หนึ่งเจ็ด ก็คือถ้า เรียกชื่อรุ่นจริงๆก็คือจะเป็นชื่อรุ่นฉลองสมณศักดิ์นะครับผมแต่ในวงการเนี่ยเขาจะเรียกเหรียญรุ่นนี้ว่าเหรียญฟ้าผ่าเนื่องจากมีประสบการณ์ก็คือผู้ที่ห้อยบูชานะครับถูกฟ้าผ่าแล้วไม่เป็นไรนะครับผมนะครับ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีความหายากนะครับผมแล้วก็ถือว่าเป็นที่ต้องการในโซนภาคเหนือนะครับผมโดยเฉพาะโดยเฉพาะคนพื้นที่จังหวัดพะเยานะครับผม เหรียญครูบาอินโตนะครับผมเหรียญฟ้าผ่านะครับ ลักษณะเหรียญเนี่ยก็จะเป็นรูปทรงไข่นะครับผมมีการต่อโค้ดทางด้านซ้ายมือของเรานะครับผมหนึ่งตัวนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปครูบานะครับผมครึ่งองค์นะครับ ระบุตัวอักษรด้านล่างนะครับพระครูภาวนาธิคุณแล้วก็เห็นไหมครับโตนะครับผมวงเล็บโตนะครับชนมายุเจ็ดสิบเก้าปีนะครับผม วัดบุญยืนอำเภอพะเยาจังหวัดเชียงรายนะครับเหรียญรุ่นนี้เนี่ยจะมีสองเนื้อด้วยกันนะครับก็คือเนื้อเงินแล้วก็ทองแดงรมดำนะครับผมมีแค่สองเนื้อนะครับแล้วก็จำนวนการจัดสร้างเนี่ยก็ไม่มากนะครับผม นะครับเหรียญจะเป็นรูปทรงไข่แต่ว่าขนาดเนี่ยค่อนข้างจะมีขนาดใหญ่กว่ารูปทรงไข่ เหรียญทั่วไปเห็นไหมครับจะใหญ่กว่านิดนึงนะครับถ้าผมเทียบกับเหรียญเสาห้าหลวงพ่อแดง นี่ครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญดีมีประสบการณ์นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดที่ใช้พิจารณาด้านหน้ากันก่อนนะครับผม เหมือนเดิมนะครับจดจำรูปแบบเหรียญจดจำพิมพ์นะครับผมนี่ครับลักษณะรูปแบบเหรียญนะครับผมเหรียญไม่บวมไม่อืดไม่อ้วนนะครับอันดับแรกนะครับผมจดจำใบหน้าของครูบานะครับนี่ครับ เห็นไหมครับใบหน้าคมชัดนะครับผมมีมิติ ถ้าสังเกตในดวงตาเนี่ยจะมีเม็ดตากลม เล็กๆนะครับผมเม็ดตากลมคมชัดนะครับ เส้นหน้าผาก เห็นไหมครับ ขึ้นเป็นสันคมชัดนะครับผมเบ้าตาจะลึกๆนะครับถ้าเราตะแคงดู นี่ครับ เบ้าตาลึกทั้งสองข้างนะครับผม เลื่อนลงมานะครับผมเส้นคอคมชัดนะครับผมเห็นไหมครับแล้วก็มีลูกกระเดือกอยู่ตรงกลางกลมนูน แล้วก็บริเวณ กระดูกไหปลาร้าเนี่ยก็จะมีเส้นเสี้ยนวิ่งอยู่นะครับผมริ้วจีวร หรือว่าริ้วสังกติเนี่ยจะตั้งเป็นสันคมชัดนะครับ แล้วก็จะมีการแกะเส้นเสี้ยนเนี่ยแทรกอยู่ตลอดนะครับผมเห็นไหมครับ ตัวริ้วจีวรเนี่ยก็จะมีมิติคมชัดถ้าเราตะแคงดูนะเห็นไหมครับเนี่ยตั้งเป็นสัน นะครับ แล้วก็จะมีเส้นเนื้อเกินอยู่ด้านในนี้เห็นไหมครับ เขาก็จะมีมิติคมชัดนะครับผมสำหรับตัวริ้วจีวรนะครับนี่เราลงกล้องดู เห็นไหมครับ ตรงกระดูกไหปลาร้าก็จะมีเส้นเสี้ยนวิ่งแทรกอยู่ เห็นไหมครับ ริ้วจีวรคมชัดตั้งเป็นสัน นี่ ริ้วสังกตินะครับผมเห็นไหมครับตั้งเป็นสันคมชัดประคต นี่ ริ้วประคตก็จะนูนมนมีมิติคมชัดนะครับผม นี่ ตรงบริเวณปลายแขนเห็นไหมครับ นี่มีมิติคมชัดนะครับผมแล้วก็มีการแกะบล็อกให้เป็นริ้วๆเส้นๆนะครับ ตรงฝ่ามือของท่านนะครับ บริเวณด้านล่างแล้วก็ตรงกลางฝ่ามือ จะมีเส้นขีดนะครับ อยู่ตรงนี้เหมือนทะลุมาจากตรงตัวสระโอนะครับเนี่ยขีดขึ้นมาตรงนี้หนึ่งเส้นแล้วก็จะมีตุ่มอยู่ใต้ฝ่ามือท่านนะครับผม ตรงพื้นเหรียญตรงนี้นะครับอีกหนึ่งที่นะครับ นี่ครับ แล้วก็ตรงกลางฝ่ามือท่านเห็นไหมครับเหมือนทะลุมาจากตรงสระโอครับ นี่ขึ้นมาตรงกลางฝ่ามือท่านนะครับผม ดูลักษณะการแกะบล็อกเห็นไหมครับริ้วจีวรคมชัด ตั้งเป็นริ้วเป็นสันคมชัดเจนนะครับผม มีการตอกโค้ดหนึ่งตัวนะครับผมทางด้านซ้ายมือของเหรียญนะครับผมโค้ดก็จะเป็นลักษณะตอกนะครับ แล้วก็ตรงร่องโค้ดนะครับจะต้องไม่มีเนื้อเกินนะครับผมนี่ จะมีตอกเต็มบ้างตอกลึกบ้างตอกตื้นบ้างไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าต้องไม่มีเนื้อเกินนะครับ นี่ครับ ตัวด้านในโค้ดเนี่ยก็จะมีเส้นเสี้ยนวิ่งให้เห็นบางๆนะครับผม นี่ครับ แล้วก็ลักษณะพื้นเหรียญตรงทางด้านซ้ายและก็ด้านขวาถ้าเรามองด้วยตาเปล่าเห็นไหมครับ จะมีลักษณะเป็นผิวแบบไม่เรียบนะครับเนี่ยคล้ายๆเป็นผดๆนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ตรงข้างๆโค้ดแล้วก็บ่าหรือว่าไหล่นะครับทางด้านพื้นเหรียญทางด้านซ้ายแล้วก็ขวาเลยครับ ผิวเขาจะเป็นแบบไม่เรียบแบบนี้นะครับตัวเนื้อเงินก็จะเป็นเหมือนกันนะครับผม นี่ แล้วก็ด้านบนศีรษะตรงนี้จะมีเส้นขีดคมๆหลายๆเส้น นี่ครับ เส้นขีดคมๆหลายๆเส้นส่วนทางด้านใต้เชียงรายกับพะเยานะครับตรงพื้นเหรียญตรงนี้ครับจะมีคล้ายๆเป็นริ้ววงเดือนเห็นไหมครับ นี่เป็นริ้ววงเดือนบริเวณพื้นเหรียญนะครับแล้วก็ด้านด้านใต้พื้นเหรียญตรงนี้ก็จะมีนะครับจะอยู่ทางด้านฝั่งขวามือของเราส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเส้นขีดหลายๆเส้นคมๆนะครับผม นี่ครับ นี่ บริเวณพื้นเหรียญตรงนี้ก็จะเป็นริ้ววงเดือนโค้งมาแบบนี้ นี่ตรงคำว่าพะเยาตรงเชียงราย มีเส้นเสี้ยนให้เห็นตรงพื้นเหรียญนะครับผม นี่ ริ้ววงเดือนก็จะมีตรงด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับ ตัวอักษรเป็นแท่งคมชัดนะครับผม พระครูภาวนาธิคุณวงเล็บโตนะครับ ชนมายุเจ็ดสิบเก้าปีนะครับผม ตัวอักษรนี้ก็จะต้องไม่มีเนื้อเกินนะครับผม ก็คือจะไม่มีก้อนเนื้อไปติดนะครับ นี่ดอกจันทั้งสองฝั่ง คมชัดนะครับผม ด้านบนตัวอักษรนะครับ วัดบุญยืนตัวอักษรเป็นแท่งคมชัดนะครับ อำเภอพะเยาจังหวัดเชียงรายนะครับผม นี่ ดูรายละเอียดเหรียญด้านหน้าอีกหนึ่งรอบนะครับผม รายละเอียดภาพรวมของเหรียญนะครับ นี่ครับใบหน้าของท่านนะครับผม ตัวอักษรเป็นแท่งคมชัดนะครับ จะต้องไม่มีเนื้อเกินหรือเนื้อนูนอยู่บนด้านในตัวอักษรนะครับผม รวมถึงตัวโค้ดนะครับ นี่ โค้ดจะเป็นลักษณะการตอกนะครับผม พลิกมาดูรายละเอียดด้านหลังสิ่งที่เรามองเห็นได้ด้วยตาเปล่าอันดับแรกเลยก็คือรอยสะดุ้งของโค้ดนะครับผม นะครับ นี่ รอยสะดุ้งของโค้ดนะครับ ก็จะมนมนนูนนูนมนมนแบบนี้นะครับผม หูเจาะปิ้นปิ้นนะครับผม มีขี้ปิ้นที่เกิดจากการตัดนะครับ ถ้าเป็นด้านหลัง ด้านอ่าด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ จะมีขี้ปิ้น ตรงนี้จะมีลักษณะคล้ายเป็นเหมือนร่องน้ำนะครับ ก็คือเป็นขี้ปิ้นที่เกิดจากการตัด ขอบด้านหลังเนี่ย เห็นไหมครับ ตั้งสูงคมชัดนะครับผม นี่ขอบด้านหลังก็จะลึกๆตั้งสูงนะครับ แล้วก็ถ้าเราตะแคงดูเดี๋ยวเราตะแคงลงกล้องดูนะครับ ตรงขอบด้านในนะครับ มันจะมีเป็นเหมือนเส้นเกิน ซ้อนอยู่ด้านในนะครับผมเนี่ยถ้าเราไม่ได้ไม่ได้ลงกล้องเนี่ยก็จะเริ่มเห็นลางๆแล้ว นี่ครับ เราตะแคงดูนิดนึง เห็นไหมครับ มันจะเป็นเหมือนเส้นขีดเนื้อเกินอยู่ด้านในนะครับผม มีทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานี่เราตะแคงดูนิดนึง มันจะเป็นเส้นซ้อนอยู่ด้านในนะครับ ขอบเหรียญด้านใน นี่ หูเหรียญเจาะปิ้นๆนะครับผม ปิ้นล่าง ปิ้นบนหรือว่าซ้ายขวานะครับผม มีขี้ปิ้นที่เกิดจากการตัด ตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนร่องน้ำนะครับผม เป็นขี้ปิ้นออกมานะครับ นี่ นี่ครับ ขี้ปิ้นมีทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะครับผม รอยสะดุ้งจากโค้ดนะครับผม แล้วก็พื้นเหรียญด้านหลังนะครับ เขาก็จะมีเส้นเสี้ยนหรือว่าเส้นสายฝนวิ่งนะครับ ให้เห็นลางๆ นี่ครับ นี่ เส้นเสี้ยนแล้วก็เส้นสายฝนนะครับผม ส่วนรายละเอียดอื่นๆ ตัวอักขระตัวยันจะคมชัดนะครับผม ไม่ตื้นไม่เบลอนะครับ นี่ ตัวยันตัวอักขระนะครับ เห็นเส้นเสี้ยน วิ่งตัดตัวยันตัวอักขระนะครับ ตัวอักษรเป็นแท่งคมชัดนะครับ ที่ระลึกในงานฉลองสมณศักดิ์ ตัวดอกจันจะมีเหมือนด้านหน้านะครับ จะต้องปลายแหลมคมทุกอันนะครับผม เห็นไหมครับ ทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะครับผม อ่า ส่วนการแยกบล็อกเล่นเนี่ย ก็จะมีสองบล็อกง่ายๆ ก็คือ อ่า บล็อกสอตัดกับไม่ตัดนะครับผม สอตัดก็คือตรงสอสลาตรงคำว่าเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ นี่นี่ตรงนี้นะครับ ถ้าสอตัดก็คือหางของตัวสอสลานะครับ จะวิ่งตัดไม่หันอากาศขึ้นไปข้างบน กับไม่ตัดก็คือเขาก็จะเฉียงออกข้างมาเหรียญนี้นะครับผม นี่มีสองบล็อกเล่นง่ายๆ เห็นไหมครับ ตรงสอสลานะครับ อันนี้จะเป็นสอไม่ตัด ถ้าสอตัดเขาก็จะแกะบล็อกให้ทะลุตัวไม่หันอากาศขึ้นไปนะครับผม นี่ มีสองบล็อกนะครับ สังเกตตัวอักษรนะครับผม จดจำตัวอักษรเห็นไหมครับ เขาจะมีการแกะบล็อกให้เป็นเหมือนปลายแหลมๆนะครับผม ตัวอักษรก็จะต้องไม่ตื้นไม่เบลอนะครับ นี่เป็นแท่งคมชัด ลักษณะหัวเหมือนหัวไม้ขีดนะครับผม นี่ครับ เส้นเสี้ยนก็จะมีวิ่งแทรกตลอดนะครับผม ส่วนขอบตัดก็จะเป็นการตัดแล้วก็ฉีกนะครับผม บางจุดก็จะตัดเกือบสุดนะครับ เวลาเราดูขอบตัดเราพยายามมองให้เป็นสอง layer ไว้ก่อนนะครับผม ต่อให้เหรียญนั้นเนี่ยเขาตัดสุดก็ตามนะครับ เราพยายามมองเป็นสอง layer คือตัดลงมาก่อนแล้วก็ฉีกขาดนะครับผม ลักษณะฟันตัดนะครับ เหรียญปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับผม นี่ ก็จะเป็นร่อง ลึกร่องตื้นเป็นบั้งใหญ่บ้างเล็กสลับกันนะครับ คล้ายบาร์โค้ดตัดแล้วก็ฉีกขาดแบบนี้นะครับผม บางจุดก็จะตัดลงมาเกือบสุดนะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นบั้งเป็นขีดแบบนี้ ไม่ได้เสมอกันนะครับผม ลักษณะฟันตัดเนี่ยผมว่าจะเหมือน อ่า เหรียญหลวงพ่อสร้อย เหรียญหลวงพ่อคูณหนึ่งเจ็ด ตัวฟันตัดจะคล้ายๆกันครับ เพราะว่าจะเป็นยุคในปีหนึ่งปลาย ขอบตัดอีกหนึ่งฝั่งนะครับผม ตัดลงมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาดนะครับ บางจุดก็ตัดลงไปถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เนี่ยเป็นร่องเป็นบั้งเป็นขีดสลับกันไปนะครับ นี่ครับ บางจุดก็จะเป็นร่องลึกลงไป แล้วก็มีขีดเห็นไหมครับ เป็นขีดเล็ก ขีดนูนใหญ่ นูนต่ำนูนสูงสลับกันไปนะครับผม ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมว่าหายากอีกหนึ่งเหรียญนะครับของครูบาอินโตนะครับผม ถ้ารุ่นแรกของท่านเนี่ยจะเป็นปี สองห้าศูนย์แปด ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม แล้วก็ถ้านับรุ่นกันนะรุ่นนี้ก็คือถือว่าเป็นรุ่นที่สองของท่านนะครับ นี่ครับ สำหรับเหรียญที่นำมาให้พี่รับชมนี้ก็จะเป็นเหรียญฟ้าผ่านะครับผม หรือว่าเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ครูบาอินโตนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับผม ขอบคุณพี่ๆสมาชิกที่กดติดตามและรับชมนะครับผม ไว้ถ้าได้รุ่นอื่นเพิ่มเติมจะมาทำคลิปให้อีกนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ